มะแว้งต้น ชื่อท้องถิ่น มะแว้งขม มะแว้งดำ ในวงเล็บภาคเหนือ มะแว้งคม ในวงเล็บสุราษฎร์ธานี สงขลา มะแว้ง แว้งชม วงเล็บ สุราษฎร์ธานี สงขลา ลักษณะของพืช มะแว้งต้น เป็นไม้พุ่ม มีขนและหนามแหลม กระจายอยู่ทั่วไป ใบคล้ายใบมะเขือพวง ดอกออกเป็นช่อสีม่วงซีด ผลกลม เมื่อสุกสีส้ม ช่วงเวลาที่เก็บเป็นยา ผลแก่สด รสและสรรพคุณยาไทย รสขม เป็นยากัดเสมหะ วิธีใช้ ใช้รักษาอาการไอและขับเสมหะ นำเอาผลแก่สด 5-10 ผล โขลกพอแหลก คั้นเอาแต่น้ำ ใส่เกลือ จิบบ่อยๆ หรือใช้ผลสด เคี้ยว แล้วกลืนทั้งน้ำและเนื้อ กินบ่อยๆ จนกว่าอาการจะดีขึ้น